สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมารีวิวการเฮ็ดบุญข้าวสากตามประเพณีฮีต 12 คอง 14 ของภาคอีสานเฮานะคะ มื้อนี้กะอันดับแรกกะเตรียมใบตองนะคะ เพื่อสิเฮ็ดต่อง ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเฮ็ดห้าต่อง อันดับแรกกะเซ็ดใบตองก่อน ใบตองก็บ่ได้ตากแดดเด้อพี่น้อง ยากหลาย เฮ็ดงานแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินไว้ถ้าไปจังหันยามมื้อเช้าก็อุ่นเอาโลด คนเฮ็ดงานนี่ก็ลำบาก เพราะว่าแต่บุญก็อยากเฮ็ดนะคะ วัดก็อยากไป งานก็อยากทำ ก็เลยต้องฟ้าว ต้องทำเวลาตอนยามมื้อแลงหลังเลิกงานก็ต้องฟ้าวเฮ็ดไว้นะคะ แต่ใบตองกับพี่น้องตัดให้ คุณยายมั่นลาวเป็นคนตัดให้ ก็เลยบ่ได้ตากแดดตากหยังดอก เฮ็ดเลย ประเพณีบุญข้าวสากนี่ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดมานะคะ อุปกรณ์อิหยังก็บ่ทันเตรียมดอก แต่เตรียมใบตองผ่า บ่หันผ่าบักเหลี่ยมกับบักบกนะคะ อันนี้คือบักเหลี่ยม อันนี้คือส้มโอนะคะ พันธุ์ทองดี บัดนั้นก็จั่งสิมาผ่า บักเหลี่ยมนี่เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่อาจสิบ่เคยเห็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่อยู่ในป่า ซุมื้อนี้ก็หายากอยู่ นอกจากอยู่ในโคก โคกเห็ด โคกหยังซี้นะคะ การเตรียมอุปกรณ์มื้อนี้ก็คุณยายก็เฮ็ดแบบง่ายๆ เพราะว่าซื้อสำเร็จ ผลไม้บางอย่างที่ต้องหาเป็นพิเศษก็ซื้อเอานะคะ เพราะว่าอยู่ที่ทำงานก็เพิ่นก็เอามาขายสำเร็จ หมากพลูบุหรี่ซื้อเตรียมไว้ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนบ่ค่อยมีเวลา ใบตองซุมนี้ก็เช็ดให้สะอาด เพราะว่าสิไปจัดเตรียมหาพาข้าวอยู่ป่ามื้ออื่น สำหรับของพ่อของแม่ก็สิบ่ได้หาอยู่วัดนะคะ สิหาอยู่บ้าน เพราะว่าคุณยายก็เอาธาตุตาธาตุยายไว้บ้าน เพิ่นก็ปกปักรักษาลูกหลานดีดี ค้าขายเจริญรุ่งเรือง วันศีลวันพระก็พยายาม ถ้าบ่มีเหตุจำเป็นอีหลีก็บ่ให้ขาดนะคะ ดอกไม้ขึ้นหิ้งพระ การปฏิบัติดี เฮาก็ได้แต่สิ่งที่ดีๆ ตอบแทนเข้ามาในชีวิต ซึ่งเฮาบ่ได้กล่าวบ่ได้อิหยังยาก เพราะว่าการทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของ พ่อแม่สิบอกเสมอ แม้แต่ก่อนลมหายใจสุดท้าย พ่อก็ยังว่า ถ้าขอให้ลูกเป็นคนดี พ่อแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ แต่การเฮ็ดไอ้ประเพณีบุญข้าวสากนี่ พ่อแม่ก็สิบ่ค่อยได้เน้นย้ำ เพราะว่าแต่น้อยๆ มีแต่เรียน กันเฮ็ดอีหยังแหน่ ไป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  เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดเองดอก ไปหาอ่านหนังสอกหนังสือ เพิ่นสิมักว่าจั่งซี้นะคะ ก็เลยจำมาตั้งแต่น้อย แต่พอใหญ่ขึ้นมา มีลูกมีอันนี้มา ก็เริ่มเรียนรู้จากธรรมชาติแหน่ จากสังคมแหน่นะคะ เพราะว่าการเฮ็ดบุญข้าวสากนี่ มีความเชื่อว่าพ่อแม่ที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ถ้าลูกเต้าบ่ไปหาพาข้าวสู่กิน เป็นน่าสงสารนะคะ ไปแล่นขอผู้นั้นผู้นี้ คุณยายก็เลยตั้งจิตตั้งใจว่าการเฮ็ดบุญข้าวสากเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าการเฮ็ดต่องบุญข้าวสากนี่ คนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะนี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นสองต่องจั่งซี้ ต่องหนึ่งใส่หมากใส่พลู ต่องหนึ่งใส่กับข้าว เฮากินอิหยัง พ่อแม่เฮาเคยฮัก เคยมัก เคยอิหยังจั่งซี้ เฮาก็เอาใส่ลงไปนะคะ ข้าว ผลไม้ อาหาร แจ่ว ลวกผัก อิหยังก็ซ่าง ที่นี่เฮาต้องเอาใส่ข้างทางนี้ อีกข้างทางนี้ก็สิเป็นหมากพลูบุหรี่นะคะ คำหมากแล้วก็ยาสูบ แต่กี้ก็บ่เคยคิดนะคะ ว่าเจ้าของสิเฮ็ดเป็น เพราะว่าใหญ่ขึ้นมา ในเมื่อบ่มีพ่อมีแม่อยู่นำแล้ว สิ่งที่เฮาต้องเรียนรู้ก็คือ ฮีต 12 คอง 14 เพราะว่าทุกคน ครอบครัวทุกคนก็มีพ่อแม่ที่ล้มหายตายจาก ที่เคยอยู่ เคยฮัก เคยอันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการแสดงออกถึงว่าความฮักของพ่อของแม่เฮามีนะคะ ปีนี้แปดสองหน การทำบุญข้าวสากสิทรงช้ากว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วสิอยู่ประมาณวันที่ 10 กว่านี่แหละค่ะ แต่กะคุณยายก็เฮ็ดมา ระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่าพ่อแม่บ่มี ในเมื่อบุญข้าวสาก ญาติพี่น้องที่ล้มหายตายจากไป เฮาก็ต้องการแสดงออกถึงความฮัก ความคิดฮอดเพิ่น ว่าเพิ่นอยู่ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่เฮาก็ยังห่วงใย ห่วงหาอาทรที่ต้องการให้เพิ่นได้กินในสิ่งที่เพิ่นอยากกินนะคะ แต่ตอนเพิ่นอยู่นำเฮา เพิ่นมักอิหยัง เฮาก็พยายามหามาสู่เพิ่นกินนะคะ การเฮ็ดใบตอง คนถนัดก็เฮ็ดแป๊บเดียวเด้อค่ะ อันนี้ชีวิตคนทำงานส่วนมากก็อยู่แต่กับงาน การเฮ็ดไอ้ต่องใบตองนี่ก็เป็นเรื่องที่ยากเติบอยู่ เพราะว่าแต่น้อยๆก็บ่เคยเฮ็ด คือว่าล่ะค่ะ เพราะว่ามีแต่พ่อมีแต่แม่ แต่ชีวิตของคุณยายนี่มีน้า น้านี่สิบ่ให้ยากเลย ว่าแต่มีบุญ มีบุญมีทานยามใด เพิ่นสิห่อข้าวต้มมาให้เลย เบิดพ่อเบิดแม่เบิดน้า เฮาก็ต้องเรียนรู้ที่สิเฮ็ดเอาเอง ถึงแม้เฮาบ่ได้เฮ็ดเอง เฮาก็ซื้อเด้อค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าสมัยเก่าที่เพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดมาขาย เฮาก็อุดหนุนเพิ่น เพื่อว่าให้เพิ่นมีรายได้ในกิจกรรมจั่งซี้ ทุกปีคุณยายก็สิซื้อเอาเด้อค่ะ ต่อง เพราะว่าปีนี้ยุคโควิด เพิ่นบ่มาขายอยู่ตลาดนัด ก็เลยต้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง มันก็บ่ยากปานใด ก็พอสิเฮ็ดได้ คุณยายก็เฮ็ด ตอนนี้ก็ได้สามต่องแล้วนะคะ มันสิเฮ็ดห้า สมมุติห้าต่องก็โอเคแล้ว เอาได้สาม สี่ ห้า เฮ็ดห้าต่องง่ายๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลานั้นเราก็ต้องไปเฮ็ดห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่อีกคือเก่า แนวอยู่แนวกินเราก็แบ่งปันไปทางวัดแหน่ ไปหาข้าวหาน้ำให้พ่อให้แม่เฮากินอยู่โคกนำแหน่ ก็บ่เป็นหยังนะคะ ห้าต่องก็ได้ จักหน่อยพี่น้องก็เอาให้คือเก่า ยามมันบุญข้าวสาก พี่น้องก็สิเอาเหลือเท่าใดเพิ่นก็เก็บมาให้ เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าเฮามีนา พี่น้องผู้เพิ่นบ่มีนาเพิ่นก็บ่นี่นะคะ